สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายก็จะพามาชมสวน ถั่วฝักยาวน้อยๆของต่ายนะคะกับสวนมะระ คืออยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ติดตาม ยูทูบของต่ายนะคะว่าจริงๆแล้วที่ต่ายเคยแนะนำไปตั้งแต่ตอนสมัยอยู่มิสซูรีเนี่ยที่ว่า ให้แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดแต่งเอาใบแก่ๆออกจากถั่วฝักยาวเนี่ยนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะที่สำคัญอย่างแรกที่เห็นชัดเจนนะคะอันนี้เลย เห็นไหมคะ อันนี้ต่ายตัด ออกทุกข้อใบข้างล่างคือพอมันแก่ปุ๊บใบใหญ่ๆขนาดเนี้ยต่ายก็จะตัดละ เดี๋ยวนี่ก็ต้องตัดนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่ง ก็จะกระตุ้นให้เขามีการแตก กิ่งใหม่ช่อใหม่ตามข้อใบเห็นไหมคะเนี่ยหนึ่ง นี่ก็มีเห็นไหมคะนี่สองอันนี้ก็มีสาม นี่ก็แตกกำลังจะแตกสี่เขาแตกทุกข้อใบเพราะที่เราตัดตัดใบออกเนี่ยเขาจะกระตุ้น ให้มีการเหมือนกับว่าเอาตัวรอดนะคะ มะระก็เหมือนกันมะระตายตัดยอดกินใบก็ลูกกระดกมากเดี๋ยวจะให้ดูมะระอีกรอบหนึ่ง ถั่วฝักยาวนี่ก็จะแบบ อวบอวบใหญ่นะคะ แล้วข้อสองที่ข้อดีของมันคือการที่เราตัดใบออกเนี่ย อันนี้เด็ดเอาก็ได้นะคะแล้วก็เราก็โปะเป็นปุ๋ย แต่ตัดจะง่ายกว่า เนี่ยแล้วก็วางเป็นปุ๋ยข้อสองที่ต่ายจะบอกคือ ลำต้นมันจะโปร่งเห็นไหมคะโปร่งอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่มีเพลี้ยมายุ่ง เพราะว่าเพลี้ยมันจะชอบความชื้นความเย็นเพลี้ยมันมันไม่ชอบแดดแดด ปกติเราปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยเราจะต้องปลูกตรงที่มันแดดจัดนะคะเพราะว่าถั่วฝักยาวชอบแดดมาก แต่ว่าน้ำต้องเยอะนะคะเธอรดน้ำบ่อย เป็นพืชไม่กี่อย่างที่ชอบน้ำอย่างอื่นอย่างพริกมะเขือเทศอะไรเนี้ยไม่ต้องรดน้ำเยอะแต่ถั่วฝักยาวเนี่ยต้องรดน้ำเยอะ เพราะว่าเขาชอบนะคะเขาจะออกฝักดี นี่เห็นไหมคะนี่คือข้อที่สอง ก็หลักๆก็คือเนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะได้เอามาเป็นปุ๋ยด้วย คือแย่งอาหารนะเรื่องเรื่อง ใบเยอะมันก็เรียกว่าบ้าใบเนาะอาการบ้าใบอ่ะ มันจะแย่งอาหารจากต้น เราก็จะต้องทำการช่วยเขาเห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้เขาก็ออกเห็นไหมคะเนี่ยตัดโคนมาเนี่ย นี่ก็ออก เนี่ยอะไรออกมา ฉะนั้นถ้าใครปลูกถั่วฝักยาวได้ได้น้อยต้นเนี่ยก็แนะนำวิธีนี้ ถ้าปลูกมากจริงๆมันดีนะคะเพราะว่า มันทำให้ไม่มีเพลี้ยนั่นแหละเรื่องของเรื่อง นี่ไม่ต้องมาฉีดยานี่แต่ไม่ได้ฉีดยานะคะต้นนี้ เคล็ดลับง่ายๆเองค่ะอยากให้เพื่อนๆเอาไปทดลองทำดู กับพริกกับมะเขือเทศหรือกับ เกือบทุกอย่างฟักทองอะไรเงี้ยซุกินี่แตงกวาแต่ก็ตัดใบล่างออกหมดเลยเพราะว่า คือให้แดดมันส่องลำต้นปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยพวกแมลงพวกศัตรูพืชพวกเพลี้ยมันจะไม่ไม่มากวนนะคะ นี่ต่างต้องตัดอีกเพราะมันเริ่มเยอะละ เพราะเพราะว่าใบอ่ะเขาจะได้ไนโตรเจนจากน้ำ คือในน้ำเนี่ยมีไนโตรเจนนะคะ แล้วก็จะมีจากปุ๋ยคอกที่เราใส่ก็จะได้ไนโตรเจนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกพืชที่กินใบเนี่ยแนะนำรดน้ำเยอะๆอย่างพวกคะน้ากวางตุ้งบล็อกชอยอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบน้ำเพราะว่าอะไรเพราะเขาจะได้แตกใบงามๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างพวกพืชที่กินผลเนี่ยถ้าเรารดน้ำเยอะเกินเนี่ยมันก็จะบ้าใบไงพอบ้าใบปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ออกผลมันจะออกแต่ใบ เพราะฉะนั้นเราต้องลดไนโตรเจนลงก็คือลดน้ำ ไม่ไม่มากแต่ถ้าเกิดเป็นถั่วฝักยาวคือ เราก็ใช้วิธีการตัดใบออกเพราะว่าเราต้องรดน้ำเยอะเพราะเขาชอบไม่งั้นเขาจะไม่ค่อยงามแล้วก็เราก็บำรุงด้วยพวกเปลือกผลไม้ค่ะเอามาฝังดินใกล้ๆแล้วก็หรือว่าทำเป็นหมักทำปุ๋ยหมักเปลือกเปลือกผลไม้ก็ได้นะคะพวกเปลือกมะนาวเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ยไปทำตามวิธี เอ่อของปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกองของแม่โจ้นะคะมันมีเพจอยู่ ก็ทำตัวนั้นก็เอามาใส่ก็ได้หรือว่าใช้พวกปุ๋ยปลา ปุ๋ยเอาหรือว่าเอานม หมดอายุก็ได้นะคะนมหมดอายุก็ได้ผสมน้ำครึ่งนึงมาลดบ่อยๆลดทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยเขาก็จะงาม เขาก็จะแตกแตกกิ่งทุกข้อใบเลยเนี่ยคืออันนี้แต่ปลูกไม่กี่ต้นแต่ว่าเหมือนปลูกหลายต้นนะเพราะว่ามันออกทุกข้ออ่ะมัน มีดอกทุกข้อเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้ดูนะคะ มะระนี่อย่างมะระนี่เห็นไหมคะ ที่ต่างก็ตัดใบออกไปเยอะเนาะแต่ว่ามันก็ยังงามอยู่ มะระก็คล้ายๆกันเขาก็ชอบน้ำชอบแดดนี่ประเด็นคือว่าถ้าเราตัดยอดไปกินแล้วเนี่ยเราก็จะยิ่งกระตุ้นให้เขาแตกแตกเยอะเหมือนกัน เนี่ย นี่มันทั้งมะระขี้นกแล้วก็มะระจีนนะ นี่มะระขี้นกปลูกด้วยกันอันนี้ต้นของน้องเจนให้มานะคะ งามมากติดติดลูกเยอะอยู่นี่ก็ติดลูก นะคะก็ใช้วิธีเดียวกัน คือตัดใบออกอย่าอย่าให้ใบมันเยอะเกินอย่าให้พืชเป็นบ้าใบ พืชบ้าใบมันก็จะเหมือน เหมือนคนอ้วนอ่ะ พอมันอ้วนมากๆมันก็ขี้เกียจ มันก็จะไม่ยอมหาอาหารกินละมันจะไม่ยอมแบบปรับปรุงตัวเองรักษาสุขภาพเนาะมันก็จะทำให้ เขาไม่ออกผลอ่ะ ก็ต้องพยายาม ให้เขากระตุ้นให้เขาออกออกกำลังกายตัวเองด้วยกัน ออกลูกออก ฝักมาให้เรากินนะคะ เนี่ยค่ะก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่า อย่าลืมวิธีการตัดแต่งใบออกนะคะใบแก่ๆด้านล่างออกนะคะ จะช่วยให้เราได้มีผลผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดศัตรูพืชอย่างพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆเพราะว่าเขาไม่มีร่มให้หลบซ่อนนะคะ ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะเกือบลืมไปค่ะแถมให้ดูพริกเหมือนกันพริกก็ตัดใบออก แต่ก็ตัดใบออกเห็นไหมคะตรงด้านล่างๆต้นนี้ไต่จับเอียง สี่สิบห้าองศานิดๆเพื่อจะให้แดดมันส่องกระทบกับโคนต้นอย่างเงี้ยลำต้นอย่างเงี้ยเราก็จะแตกกิ่งใหม่ ตามข้อใบ ตอนแรกคือดูน่าเกลียดเนาะเราตัดใบออกแต่ว่า คือวิธีนี้ต่ายทำมาตั้งตั้งหลายปีแล้วค่ะ เพราะว่าตามเพจชาวนาวันหยุดเราก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเพจเขาแชร์ เอ่อเรื่องการ ตัดแต่ง เพิ่มผลผลิตมะเขือมะเขือเปราะกับพริกนะคะด้วยวิธีการเดียวกันคือ จับต้นเอียงแล้วก็ตัดแต่งใบด้วยเนาะ ทีนี้ในกรณีที่ เราไม่ได้เอียงต้นล่ะมันจะเป็นอย่างนี้ คือมันก็จะได้เหมือนกันแต่จะช้ากว่า เพราะว่าแดดแดดส่องไม่ ไม่ถึงไม่ไม่ไม่ได้ไม่โดนลำต้นเต็มที่อย่างนี้ใช่ไหมคะพอลำตรงนี้มันจะมีร่มเงาจากด้านบนมาลงมา แต่เทคนิคการตัดแต่งใบเนี่ยมันก็จะทำให้ มีกระตุ้นให้เขาแตกข้อใบ แตกกิ่งตามข้อใบนะคะ อย่างเงี้ย แต่ว่าจะช้ากว่า ถ้าถ้าเกิดเราจับเอียงหรือหาอะไรมาค้ำให้เขาเอียงเงี้ยพอแดดกระตุ้น ให้เขาแตกกิ่งไวขึ้นน่ะ มันก็จะได้ผลผลิตเป็นพริกเป็นทรงพุ่มนะคะ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันแต่จับเอียง เนี่ยพอจับเอียงเขาจะแตกแตกแบบ แตกกิ่งใหม่ ไวกว่าเยอะเลย นะคะ ก็ไปฝากดูวิธีการเพิ่มผลผลิตพริกนะคะ กับผักต่างๆ เหมือนอย่างที่ตายบอกคือมะเขือเทศหรือว่ามะเขือเปราะก็เหมือนกันตัดแต่งกิ่งใบนะคะ แล้วก็จับเอียงได้ ถั่วฝักยาวก็ตัดแต่งใบ ถ้าเกิดใบมันเยอะมันก็จะไม่ ออกลูกให้เรากินนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สวัสดีครั้งค่ะ